อยู่แถววัดบำเพ็ญใต้นะฮะ อยู่ตลาดน้ำขวัญเรียมนั่นเองนะฮะวันนี้เป็นวันจันทร์ เมื่อวานก็คนอาจจะเยอะหน่อยนะวันนี้ก็ตลาดปิดนะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้รับวิตามินดีกันนะฮะเพื่อที่จะ ต้านโควิด เพื่อจะทำให้สุขภาพแข็งแรงฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ที่อยู่ข้างบนนั้นก็จะเป็นขวัญเรียมฮะกำลังนั่งขี่ควายนะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะฮะ แต่โดยปกติเมื่อก่อนก็จะอยู่ด้านในฮะแต่ตอนนี้ก็ขยายพื้นที่แล้วก็หลุบมาอยู่ติดกับคลองแล้วตอนนี้ ศาลก็จะอยู่ที่ต้นไทร และนี่นะก็เป็นจุดเช็คอินชุดจุดหนึ่งนะครับวัดบำเพ็ญเหนือนะครับซึ่งจะมี นกพิราบเพียบเลยครับ เป็นฝูงเลย เรามาเฮนกพิราบกันนะ เห็นไหม ปีกเพียบเลย ครับเพื่อนๆครับด้านหลังผมนะก็จะเป็นป้ายตลาดน้ำขวัญเรียมนะอยู่ไกลๆนู่นตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายนี่เลยป้ายตลาดน้ำขวัญเรียมอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เช็คอินฮะเช็คอินกัน หน้านะก็จะเป็นป้ายวัดบางเพ็งใต้นะฮะ ครับมีนกน้ำอยู่ไกลๆนู่นฮะเดี๋ยวเราลงพายไปดูนะ พายไปดู